ทุกคนคะ เราเจอไร่ผักชีลาวค่ะ
เนี่ยกลิ่นมันแรงมากเลยอะ
เป็นไงพี่แพท ผักอันนี้พี่แพทชอบไหมคะ
ไม่ชอบค่ะกลิ่นฉุน ค่อนข้างจะฉุนไม่เคยกินเองเลยนะ ไม่เคยกินดิบเลยตอนอยู่เมืองไทยอะแต่ว่า
ต้องลองนะ
แต่ว่าเออเดี๋ยววันหลังจะลอง แต่ว่าเออเคยเคยกินเขาใส่อะไรคะต้มปลา ต้มปลาอย่างอีสานนะ
ใช่ต้มปลา
หรือว่าทางทางทางภาคเหนือ
ใช่ใช่
แต่พี่อยู่ทางภาคเหนือจะเห็นเขาใส่ต้มปลาทางภาคเหนือ แล้วก็ แล้วก็แกงอ่อม
นึ่งปลา นึ่งปลาแล้วก็
เออนึ่งปลาแล้วก็แกงอ่อม
ใส่ในไปในตัวปลาก็อร่อยดีนะ
ใช่ แล้วก็แล้วก็แกงอ่อม เนี่ยเห็นสับใส่อยู่ แต่
อร่อย
ดมอย่างนี้ไม่มีกลิ่น ไม่มีกลิ่นเลย ไม่เหมือนต้องต้องดมต้องดมที่ก้าน
แต่ตอนเคี้ยวแล้วมัน มันฉุนใช่ไหม
ใช่มันเหมือนมันเหมือนมีเม็ดหอมๆแตกออกอ่ะ ซึ่งมันไม่เหมือนผักชีไทย
ต้องลอง พี่แพทลองอ่าตำน้ำพริกปลาทูแล้ว
ได้
เอาอันนี้แก้มอร่อย
โอเค ได้ เพราะว่าในในตลาดสเปนเขาก็มีขาย แต่เป็นบางจุดนะ
ใช่
บางที่ก็ไม่มีไม่ใช่
ใช่ใช่ไม่ใช่มีทุกร้าน
ไม่ใช่มีทุกร้าน มีมีแต่เฉพาะเป็นบางจุด แต่สวยนะเห็นแล้วก็อยากกินเหมือนกันนะ
มันกรอบมากเลยอ่ะ
เออเนี่ยดูสิ น่ากินอยู่ <laughs> เห็นคนบางคนที่ชอบกินนะกินเป็นยอดเป็นยอดเลยอ่ะ
หนูไง แต่นี่หนูไม่กล้าเคี้ยวให้พี่ดูเพราะว่าหนูมัน
เออ อุ๊ยอันนี้เราไม่รู้เขาปลูกยาหรือเปล่าไง
ใช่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 
เราไม่รู้เขาฉีดยาหรือเปล่าไม่กล้ากินหรอก
ใช่
ต้องเอาไปแช่น้ำก่อน
กว้างใหญ่มากเลยนะคะผักชีหมดเลยค่ะ
ใช่เยอะมากเลยนี่แบบเป็นสวนดงผักชีเลยนะ สวย
ดูนี่ค่ะ ออกดอกแล้วด้วย
เต็มสวนเลย เราอยากได้ราก
รากอันนี้กินไม่ได้ค่ะ เยอะมากเลย
มันจะใช้ได้ไหมรากผักชีนะ
ว้าว มันใช้แทนได้ด้วยเหรอพี่แพท
ไม่รู้พี่ไม่เคยเห็นรากเป็น
เพื่อนๆคะ ผักชีลาวค่ะ ว้าว อร่อยมากเลย กินกับน้ำพริกปลาทู กินกับขนมจีน
กินไม่เป็นว่ะ
ว้าว
ใบสดสวยมากเลยอ่ะ ดูดิ
ดอกเขาค่ะ
ดูดินดิ ดินไม่น่าปลูกอะไรงามอ่ะ แต่ดินงามงามไอ้ปลูกงามงาม
ว้าว แต่ดูดินที่นี่นะคะ แล้วเขารดน้ำยังไงเนี่ย พี่แพทรู้ไหมเนี่ย ไม่เห็นมีสายยางเลยอ่ะ อ๋อ สงสัยเขาเอารถ รถ รถน้ำอ่ะ รถที่แบบว่า วิ่งวิ่งตามร่องหรือไม่ก็เป็นสายพานน่ะ พี่แพทหนูเคยเห็น เป็นสายพานเป็นล้อแล้วเขาก็ดึงเอา แสดงว่าผักชนิดนี้ไม่ต้องการน้ำเยอะนะคะ เนี่ย เพราะว่า ไม่ก็
ชอบแต่ชอบที่อากาศเย็น
ดูนะคะทุกคนดูดินเขาค่ะ โอ้โห ไม่ก็
แห้งมากอะ
ดูค่ะ เหมือนตอนนั้นนะคะ ที่ไปขุดผักชีค่ะ คือแบบขุดจนมือนี่แตกซิบเลยนะคะ เพราะว่าดินแข็งมากค่ะ ผักชี แต่ผักชีมันก็ขึ้นงามงามนะคะ ทุกคน ดูผักพวกนี้ค่ะ โอ้ my god ว้าว ผักชีลาวค่ะ หอมมากเลยอ่ะ นึ่งปลา เอามาใส่ในนึ่งปลาก็อร่อยนะคะ ใช่ค่ะ ใส่ในแกงปลาก็อร่อย ว้าว เพื่อนๆ ดูค่ะทุกคนเนี่ยค่ะ เป็นรอยตัดที่เขาตัดเอาไปขาย
บางต้นก็สวยสวยสวยจริงนะ โอ้มันหนาวอย่างนี้ว่าวันเนี้ย ขนาดใส่เสื้อ
วันนี้ไม่มีแดดเลยอ่ะ
เออ
อุ้ยดูต้นนี้ค่ะทุกคนสวยมาก
อืมเนี่ยต้นกำลังขึ้นใหม่ๆสวยจัง
เนี่ย นี่พี่ พี่แพทมาดูนี่
เออเห็นแล้วสวย
ว้าว เนี่ยสวยมากเลย
ใช่ทรงมันขึ้นสวยมากเลย
แต่ตามที่เราเห็นในร้านอ่ะ มันจะยาวกว่านี้เนาะ
ใช่
อันนี้
ก็อย่างเหมือนอย่างนั้นแหละที่เขาตัดอ่ะ
ใช่ไหม
ก้านใหญ่
นี่ ว้าว ทุกคน น่ากินมากเลยค่ะ ดู โอ้ my god
ๆไปปลูกใส่กระถางนะเนาะง่ายๆจะเพราะว่า
ดูค่ะ ผักชีลาวค่ะ
มันใช้ไม่เยอะไงกลิ่นมันแรง
หนูชอบ
เนี่ยใส่แกงอ่อมใส่ต้มปลาอร่อย
โอเคนะคะ วันนี้ขับรถผ่านเจอผักก็เลยแวะลงถ่ายคลิปให้เพื่อนๆชมค่ะ วันนี้ก็ ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย พี่แพท บ๊ายบายหน่อย บ๊ายบายนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ